สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายนะคะ แล้วก็อาจารย์ตาวอีกครั้งใน ISPConnection นะคะ วันนี้อาจารย์ตาวมีเรื่องเล่าอะไรที่จะมาเล่าให้เราฟังกันคะ
สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้นะครับก็จะผูกโยงกับ EP ที่ผ่านมานะครับก็คือการที่ทางกัมพูชานะครับใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติการจิตวิทยานะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดความเชื่อนะครับสร้างความชอบธรรมให้กับผู้นำของประเทศเขารวมไปถึงใส่ร้ายประเทศไทยด้วยนะครับ
และในวันนี้ก็จะไปพูดถึงเรื่องของอาจารย์ตั้งใจจะคุยเรื่องของโซเชียลมีเดียถูกต้องไหมคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเท้าความกันสักนิดหนึ่งว่าครั้งที่แล้วเนี่ยใน EP ที่ผ่านมาอาจารย์ได้พูดถึงการที่กัมพูชาเนี่ยได้เขาเรียกว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารโดยรวบรวมข้อมูลแบบเบ็ดเสร็จนะคะให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลผ่านสื่อหลักๆด้วยกันก็คือเป็นสื่อโทรทัศน์ 3-4 ช่องโดยควบคุมโดยตระกูลของฮุนเซนแล้วก็มีฮุนมานาซึ่งเป็นบุตรสาวคนโตเนี่ย มีหุ้นส่วนสำคัญ ในสื่อนี้แต่ในวันนี้ในเรื่องของโซเชียลมีเดียอยากให้อาจารย์ได้คุยกับพวกเราได้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของโซเชียลมีเดียนะครับต้องกล่าวว่าอย่าง EP ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้กล่าวไปแล้วว่าเขาทำการปฏิบัติการจิตวิทยาผ่านสื่ออย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญในการทวีพลังความรุนแรงให้ประชาชนของเขารวมไปถึงประชาชนนอกประเทศเนี่ย เชื่อและคิด โน้มน้าวให้เป็นไปตามที่รัฐบาลหรือผู้นำประเทศของเขาต้องการนะครับโดยการนำโซเชียลมีเดียมาใช้เป็นเครื่องมือในกระบวนการนี้มีกระบวนการหลักๆอยู่4ประการด้วยกันนะครับกระบวนการแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ทางฮุนเซนเนี่ยมีเพจ Facebook ของตัวเองนะครับมีเพจ
Facebook
Facebook ของตัวเองแล้วก็เขาใช้ ช่องทางตรงนี้แหละในการสื่อสารกับประชาชนรวมไปถึงในการสร้างภาพลักษณ์
ค่ะ
อยากให้ประชาชนคิด และมองเขาแบบไหนหรือมองลูกชายเขาแบบไหนรวมไปถึงมองประเทศไทยของเราเนี่ยอย่างไรผ่าน Facebook เพจ Facebook ตรงนี้นะครับผมยกตัวอย่างว่าในช่วงก่อนวันปะทะวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้เข้าไป พูดง่ายๆเข้าไปส่องเพจของเขานะครับ ผมเห็นเลยว่า ก่อนระยะก่อนที่มีการปะทะเนี่ยวันที่ 24 เนี่ย ทางเพจฮุนเซนเนี่ยได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอต่างๆนะครับภาพต่างๆนะครับที่ส่งผลต่อความรู้สึกในเรื่องของอุดมการณ์ความรักชาตินะครับในความหวงแหนความเป็นชาติอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อปลุกความรู้สึกตรงนี้ขึ้นมารองรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับอันนี้พูดถึงอดีตย้อนกลับไปนะครับ ภาพที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นภาพในเรื่องของการก่อตั้งประเทศการรวมตัวกันการ ทำลายภัยคุกคามต่างๆนะครับที่เข้ามาทำลายประเทศของเขานะครับแล้วก็ใส่สอดแทรกด้วยเพลงนะครับสอดแทรกด้วยเพลงให้เกิดความฮึกเหิมนะครับก่อนอันนี้คือเหตุการณ์ก่อนวันที่
ค่ะ
24 กรกฎาคมนะครับ
แล้วก็ Facebook ของฮุนเซนเนี่ยถือว่าเป็นเฟซส่วนตัวถูกต้องไหมคะอาจารย์
ครับคิดว่าใช่แต่ว่ามีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นระบบแบบการปฏิบัติการจิตวิทยาเลยก็ว่าได้คือใช้
อืม อืม
Facebook เป็นเครื่องมือนะครับ
และแอบได้ข่าวค่ะอาจารย์ว่าผู้ติดตามเพจ Facebook เนี่ย คนติดตามเป็นล้านจริงไหมคะอาจารย์
ที่ไปดูเนี่ยรู้สึกว่าประมาณ ต่ำๆเนี่ย14 ล้านคน
อือหือ
จะ14 ล้านคนได้ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นใน14 ล้านนะครับ
แสดงว่าคนที่ติดตามฮุนเซนเนี่ยไม่ใช่แค่คนกัมพูชา ทั่วโลกเลยที่ติดตาม
ครับ
ฮุนเซน
ครับก็ถึงได้กล่าวได้ว่าเขาใช้ เครื่องมือตรงนี้ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดความเชื่อทั้งคนในประเทศของเขาด้วยรวมไปถึง คนที่อยู่ภายนอกด้วยนะครับ
ค่ะแล้วในส่วนที่สองนะคะที่อาจารย์จะพูดถึงคือเรื่องอะไรบ้างคะ
กระบวนการ อย่างที่สองนะครับกระบวนการของเขาคือเขาใช้ narrative ก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องเล่าในการที่จะบรรยายว่า
อืม
ประเทศของเขาเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรืองประเทศของเขามีการพัฒนาประเทศของเขามีความเหนือกว่าในเรื่องของกำลังอำนาจแห่งชาติต่างๆ
อืม
ดีกว่าประเทศไทยหมดเลยนะครับซึ่งในความเป็นจริงเราก็คงทราบกันดีว่าเรื่องจริงเป็นยังไงนะครับ
อืม ค่ะ แล้วจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนอกจากสร้างว่าเขาเป็นผู้ที่เจริญนะมีความเหนือกว่า กับการที่แสดงออกว่าเขาเป็นผู้ถูกคุกคามอันนี้ก็ใช้ลักษณะนี้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเขาก็พูดง่ายๆเหมือนกับเขาเล่นบทเหยื่ออย่างที่เราได้ยินนะครับอย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
อืมอืม อ่าผ่านไปสองแบบและรูปแบบที่สามค่ะอาจารย์
นะครับ รูปแบบที่3นะครับคือเขาใช้กระบวนการที่ปฏิบัติการร่วมกันระหว่าง Information Operation กับ Cyber Operation
ค่ะ
นะครับ มันมีกระบวนการปฏิบัติการจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่า Firehose of Falsehood นะครับก็เหมือนกับว่า
อืม
เป็นการที่ กลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยครับหรือประชาชนของเขาเนี่ย
ค่ะ
จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เยอะมากมายไปหมดเลยเหมือนเราถูกสายดับเพลิงครับฉีดน้ำเข้าไป จนเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหนเป็นข้อมูลที่มาจาก ข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้หรืออะไรเพราะว่ามันเยอะเยอะแยะไปหมดหลั่งไหลเข้ามา นั่นคือ ความตั้งใจของคนที่เขา ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดความเชื่อของเขาเป็นกระบวนการวิธีการหนึ่งนะครับในการปฏิบัติการจิตวิทยาที่ทางกัมพูชาเนี่ยใช้กับประชาชนของเขาอยู่
อืม อืม
รวมไปถึงประชาชนภายนอกด้วยนะครับ
ค่ะ
พลเมืองโลกข้างนอกด้วยนะครับ
น่าสนใจมากๆเลยอาจารย์แค่3กระบวนการนี้ก็ถือว่าน่าทึ่งมากแล้วขอฟังกระบวนการสุดท้ายค่ะกระบวนการที่4ค่ะอาจารย์
กระบวนการที่4นะครับก็เป็นกระบวนการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในเมื่อข้อมูลถูกหลั่งไหลถูกเผยแพร่ถูก พรรณนาออกมา ตามที่รัฐบาลต้องการแล้วสิ่งหนึ่งที่จะ ทำให้เขาคิดเขาเชื่อแบบ3กระบวนการที่พูดถึงไปได้ก็คือการที่เขาสร้าง
อืม
National Internet Gateway นะครับก็คือเป็นการกลั่นกรอง ข้อมูลที่จะหลั่งไหลเข้ามาอันไหนที่ไม่ตรงไม่ถูกกับนโยบายของรัฐบาลนะครับหรือผู้นำประเทศก็จะถูกปิดกั้นไว้สกัดกั้นไว้บิดเบือนก่อนที่จะไปถึง
ค่ะ
คนกัมพูชา
อืม
นะครับต้องถ้ามอง4กระบวนการแล้วเนี่ยจะเห็นว่าทำอย่างเป็นระบบแล้วก็ค่อนข้างแยบยล
อืม
เลยทีเดียวนะครับ
ถือว่าเป็นยุทธวิธีของทางกัมพูชาที่เหนือชั้นมากๆนะคะอาจารย์ที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวผู้นำเองรวมไปถึงเรียกว่าทำร้ายคู่ต่อสู้ก็คือตัวประเทศไทยนะคะสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองทีนี้ อยากจะให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องราวต่อจากนี้อีกสักนิดหนึ่งว่ามีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมจาก4ประเด็นนี้คะ
จาก4ประเด็นตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเขาใช้โซเชียลมีเดียนะครับในการที่ ทวีพลังความรุนแรงความคิดความเชื่อแบบที่เขาต้องการเนี่ย
ค่ะ
เขาใช้โซเชียลมีเดียเป็นทั้งโล่แล้วก็ดาบ นะครับ
อืม
โล่คือยังไง เราจะเห็นได้ว่าหลายเพจ Facebook ของไทยเราเนี่ยที่เผยแพร่ความจริงเนี่ยออกมาสู่พี่น้องประชาชนทั้งในประเทศเรารวมไปถึงออกไปนอกประเทศเนี่ย
ค่ะ
จะถูกลุม report จาก Facebook คือเขาใช้การ
อืม
report Facebook เนี่ยในการเป็นเครื่องมือ ของเขาในการปิดกั้นสกัดกั้น
อ่าค่ะ
ทั้งข้อมูลในประเทศบ้านเราเองรวมไปถึงข้อมูลที่จะหลั่งไหลไปสู่ประชาชนของเขาเป็นดาบเป็นยังไงเราปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยครับ
ค่ะ
ทุกคน หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเกือบทุกๆ generation เนี่ยมีโซเชียลมีเดียมี Facebook Account
อ่า
มี TikTok มีข้อมูลต่างๆเหล่ามีช่องทางต่างๆเหล่านี้เป็นของตัวเอง
อือฮึ
เขาก็ใช้ตรงนี้แหละครับในการที่จะ บรรยายในการที่จะบอกว่าเขาเนี่ย ตกเป็นเหยื่อหรือสร้างความชอบธรรมให้กับผู้นำประเทศในการที่จะดำเนินนโยบายต่างๆนะครับอันนี้คือเรียกว่าเหมือนกับใช้โซเชียลมีเดียเป็นดาบนะครับในการที่จะฟาดฟันนะครับ
อืม โอเคค่ะ ทีนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยอาจารย์มีอยากจะสรุปอะไรเพิ่มเติมให้กับพวกเราได้ฟังกันอีกสักนิดก่อนที่เราจะ ไปยัง EP หน้าค่ะ
ครับถ้าผู้ชมทุกท่านเริ่มติดตามมาตั้งแต่ในช่วงEP ต้นๆจนถึงปัจจุบันเนี้ย คงจะคล้อยตามกับสิ่งที่ผมจะพูดในต่อไปนี้ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยการรบในรูปแบบใหม่เนี่ยหรือ Hybrid Warfare ที่พูดใน EP ที่ผ่านมาเนี่ย โซเชียลมีเดียหรือว่าการใช้สื่อต่างๆเหล่านี้ก็ตามเนี่ยครับ มันเป็นเหมือนกับกระสุนปืนได้เลยเราเรียกได้ว่าเป็นกระสุนปืนได้เลย
ค่ะ
มันอาจจะ รุนแรงด้วยเพราะว่ามันส่งผลต่อความรู้สึกทางจิตใจ
อืม ค่ะ
นะครับส่งผลต่อความรู้สึกทางจิตใจต่อผู้ที่เสพสื่อในปัจจุบันก็เลยอยากให้ ย้ำต่อจาก EP ที่แล้วว่าอยากให้ ทุกๆคนเนี่ยเท่าทัน ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในสงครามรูปแบบใหม่และไม่ได้สงครามแบบดั้งเดิมอีกต่อไปเป็นสงครามลูกผสมนะครับแล้วว่าเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยอย่างที่บอกมีโซเชียลมีเดียของตัวเองเพราะฉะนั้นเราอยู่ในเครื่องมือหนึ่ง
อืม
ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของฝ่ายตรงข้ามก็ได้เพราะฉะนั้นรู้ให้เท่าทันครับใช้อย่างมีสติ ครับผม
ฟังแล้วก็เหมือนมีประโยชน์แล้วก็อันตรายอยู่ในตัวนะคะอาจารย์เพราะว่าทุกวันนี้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นการทำสงครามแบบสมัยก่อนก็เป็นเพียงแค่การยึดพื้นที่การยึดดินแดนแต่ณปัจจุบันเนี่ยการ ถูกโจมตีด้วยข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันเข้าไปถึงในส่วนของด้านจิตใจด้วยเราอาจจะถูกยึดโดยประชากรประชาชนของเราเนี่ยไปคิดไปทำไปตามแสดงออกตามสิ่งที่เขาต้องการนะคะ
ใช่ครับก็ สานต่อจากที่อาจารย์ทรายบอกคือแต่ก่อนอาจจะยึดด้วยพื้นที่ใช้กำลังเข้าแต่ถ้าถูกยึดด้วยหัวใจเนี่ยอันนี้ลำบากนะครับ
ค่ะโอเคต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะวันนี้ก็อัดแน่นไปด้วยสาระเหมือนเดิมนะคะใน EP หน้านะคะอยากให้เราสองคนนะคะพูดถึงประเด็นไหนในเรื่องของการสื่อสารทางยุทธศาสตร์การปฏิบัติการจิตวิทยาการปฏิบัติการข่าวสารคอมเมนต์มาบอกพวกเราค่ะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ